เราจะมาเล่นยูริ เราเป็นเกาหลี เหมือนเดิมตัดสะพานหมายเลข 5 AI แบบยาก ไม่มี super weapon มา การท้าทายครั้งนี้เราจะใช้ Black Eagle
New construction options.
ในการโจมตี
Building.
ดูซิว่าจะรวดเร็วทันใจแค่ไหน
Construction complete.
เราจะตัดสะพานก่อนนะ
Cannot deploy here.
โอเค
Building. New construction options.
ด่วนเลย ไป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  ด่วนเลยด่วนเลย หวังว่าเสียงเกมจะออกอย่างดังชัดเจนนะครับ ด่วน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  เฮ้ยจึ๊บสวย
Construction complete.
หาตังก่อนแล้วกัน
New construction options.
โอเค เฮ้ยขาดแล้วด่วนด่วนด่วน
Building.
หวังว่าจะทันนะ ถ้าไม่ทันนี่มันบุกนะครับ
Construction complete.
ผมว่ามันน่าจะเริ่มยึดครองสะพานแล้ว เราต้องไปตัดสะพาน ด่วนเลย นั่นไงมาละ มันตามคันนี้ว่ะ ไปหนีไปก่อน ให้มันตามมา อย่าเสียทิ้ง สวย สวย ขาดแล้วขาดแล้ว มาช่วยฝั่งนี้ ปล่อยมันไปครับตรงนั้นไม่เป็นไร
Unit lost.
โอเคเสียหนึ่ง พังสักทีสิวะ สวย กลับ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  กลับมานี่เลย โอเคเยี่ยม เรามีคนอยู่ครับไม่เป็นไร
New construction options.
นั่นแหละ <laughs> ฮ่าฮ่า
Building.
มาเหอะเยอะๆเลย ทีนี้ผมไม่กลัวอะไรละผมสบายละ
New rally point established. Unit promoted. Training.
วิศวะเยอะ
Unit promoted. Unit ready.
ๆลงเครื่องบิน
New construction options.
ผมขึ้นแล้วผมสบายละ
Building.
Black Eagle ตูมาแล้ว
Unit ready.
วิศวะไป ไอ้พวกนี้ไม่คณามือกับ
Construction complete.
กองทัพ GI ผมหรอก
Unit promoted.
มัน easy มาก
Unit ready. Building.
มาเหอะ
Construction complete.
<laughs> เยอะๆหมีตาดะเต๋อ
Unit ready.
ไป
Construction complete.
หมีตาดะเต๋อเว้ย
Oil refinery captured.
นี่ไงเวลามันพูดไง
Acquiring additional resources.
ไม่รู้สิคะหมีตาดะเต๋อ
New construction options.
สบายละ
Building. Low power.
low power นี่ไง
Building. Oil refinery captured.
ลำบากไหมทีนี้
Acquiring additional resources.
เอา
Unit ready.
รถไอ
Unit ready.
รถยิงอากาศมา มันชื่ออะไรนะ อะไร
Unit ready.
IFV เหรอ เออ นั่นแหละ เอามาเลย เยอะๆ
Building.
พริกเน่าแหละค่ะน้อง ทิ้งได้ค่ะ I have a two
Insufficient funds.
ฉันมีสอง ฉันมีสองค่ะ
Construction complete. Unit ready.
ฉันมีสอง มา I have a two ไป
Oil refinery captured. Acquiring additional resources.
เอ้ยเข้าไปเยอะๆ นั่นแหละ
Unit ready.
เยี่ยม
Building.
ขอไฟก่อน
New construction options. New rally point established.
มาจอดตรง นี้ ไปซ่อม
Construction complete.
เอาฮอมาสองลำ
Repairing. Unit ready.
Repairing
Unit repaired.
Battle Lab เลยทีนี้
Repairing.
ขึ้นได้แล้วนะครับ
Building. Unit ready.
คีรอฟ reporting ว่ะ
Oil refinery captured. Acquiring additional resources.
รายงานตัวแล้ว
Unit ready.
มา
Construction complete. Unit ready.
Black Eagle ได้เวลาสร้างฐาน เดี๋ยวขอกัน ฐานสักครู่
Unit ready. Construction complete.
ไปเลย คีรอฟ reporting แล้ว
Unit ready.
หนีแต่เต๋อ
Oil refinery captured.
หนีแต่เต๋อ
Acquiring additional resources.
สร้างไป ไฟฟ้า
Unit ready.
เปิดสิ
Building. Unit ready. Building.
Black Eagle สี่ลังสร้างสี่ลำสร้างไว้ก่อน
New construction options. Ore miner under attack.
เดี๋ยวคีรอฟจะมาละ
Construction complete.
มาโอ้ยหมายเหนืออะไรวะ
Unit ready.
โอ้ มีของ มีของ
Unit ready. Construction complete.
มัน มีของ
Unit ready.
นี่ไง
Unit ready.
คีรอฟจะมาละ เตรียมตัว
Unit ready.
โอเค จัดการต้นไม้ก่อน
Unit ready.
โอเค เยี่ยม
Unit ready.
มา เดี๋ยวคีรอฟจะมาแล้วนะครับ
Unit ready. Building.
มันรอเราอยู่
Unit ready.
เปิดซะ สวย เดี๋ยวขอตั้งหลักตั้งตัวก่อนนะ คีรอฟ reporting นั่นไง มา แล้วยิ้มมาเลย
Unit ready.
ผมว่าเอาอยู่นะ ไป เฮ้ย มีเรือว่ะ
Unit ready.
เวียนแล้ว มันมียุทธวิธีทางน้ำว่ะ
Construction complete.
โอเค ไม่เป็นไร
Unit ready.
ผมเริ่มงานเข้าแล้วครับ
Our base is under attack. Building.
โอเค เยี่ยม
Building.
ขอกันฐานก่อน
Unit ready.
ไอ้พวกนี้มันจะมาทำอะไรเนี่ย
Construction complete. Our base is under attack.
โอเค
Construction complete.
เอานี่ไป กิน
Unit lost. Our base is under attack.
คีรอฟมาแล้ว สวย เจาะมัน เฮ้ย เอาไม่อยู่อ่ะ เอาไม่อยู่ครับ เอาไม่อยู่ พร้อมสอยหน่อยดิ เก็บคีย์ลอฟก่อน สวย เฮ้ย พัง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  พังพังพัง ไอ้พวกนี้มาแล้ว จัดการมันน้อง เล่นมันไม่ได้ด้วย โอเค ต้องจัดการคีย์ลอฟก่อนครับ จัดการคีย์ลอฟก่อน อันตรายเกินไป
Construction complete. Unit lost.
ไปนู่นก่อน
Unit ready. Unit promoted.
จัดการคีย์ลอฟก่อน
Our base is under attack. Unit promoted.
สวย จัดการคีย์ลอฟก่อน
Unit promoted.
เออ Prism Tank มานี่ Nuclear missile ready โอเค ผมเริ่มอยู่ตัวแล้วฮะ spy ขอ spy หน่อย เอาฝั่งไหนก่อน ฝั่งนี้ก่อน ฝั่งนี้ก่อน ไปเลย อะไรคะนางงาม ตกซะ สวย ไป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  มาเร็ว มาเร็ว Prism Tank หลบ Prism Tank มาตรงนี้ สวย เอาอยู่ เอาอยู่ ผมเอามันอยู่ ผม control มันได้ มา gas generator ปัง เรียบร้อย สร้างอีกนะครับ สร้างอีก เยอะๆ
Construction complete. Repairing.
โอเค คนมานี่
Construction complete.
เรียง เฮ้ย ไม่ได้ ไฟหมด
Building. New construction options.
ยิงมันดิเพื่อน เออ Prism เอามันหน่อย
Unit repaired.
สวย จมครับผม
Unit ready.
เจอ Prism Tank เข้า เก็บงานเด็กๆ สวย
Unit promoted.
เออ
Unit ready.
เออ ตกดิ
Our base is under attack. Building.
เฮ้ย
On hold.
สร้างผิด สร้างผิด
Building.
เดี๋ยวก่อน ยังไม่อยู่ตัว <laughs> ผมเอา Prism Tank มาไถมัน
Unit ready.
มาอีกแล้วว่ะ รวยเหลือเกิน ได้ได้ได้ รวยใช่ไหม ได้ เดี๋ยวรวย เดี๋ยวรวย
Unit ready.
เดี๋ยวขอตั้งตัวก่อน เงินเริ่มไม่พอละ
Unit ready.
ไปน้อง
Insufficient funds.
เงินเริ่มหมดแล้วครับ ได้เวลาหาเงิน
Unit ready. Unit promoted.
<laughs> หาเงินกับพวกมันนี่แหละ
Unit promoted.
เออ ไปเลย
Unit ready.
สวย Prism Tank มาตรงนี้
Unit ready.
โอเค spy ผมครบยังเนี่ย ครบแล้วนะ
Unit ready. Our base is under attack.
สวย
Ore miner
เข้าฮอซะ โอ้ยใหม่เหนืออะไรวะ
Construction complete.
โอ้ยใหม่เหนือ
Unit ready. Cannot
โอเคเยี่ยม
Unit
Prism Tank มาเล่นมัน ไป เข้าหมดยังเนี่ย
Unit ready.
เข้าหมดแล้วนะครับ เฮ้ยโอ้ยอันตรายอันตราย
Unit ready.
จอดตรงนี้จอดตรงนี้ ด่วนเลย
Unit ready.
ออก
Unit lost.
อย่างนี้ครับผม อะไร unit lost วะ มาเร็ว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 สร้างมาอีก
Unit ready.
เล่นมันน้อง เล่นมันน้อง
Unit promoted.
โอเคป้อมสอยต่อ ตกแล้วเว้ย โอ้ย3ชุดว่ะ
Unit promoted.
เออ
Unit promoted.
เอ อเอาดิ 3 ชุดว่ะ
Our base is under attack.
เออตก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 เล่นมันเล่นมันเล่นมัน
Unit ready.
เดี๋ยวก่อนอย่าให้ตั้งตัวได้ โอเคเยี่ยม
Unit ready.
มา เล่นมัน Prism Tank เออเอาดิ
Unit promoted.
มานี่เลย
Unit lost.
เข้าไปก่อน เข้าไปก่อน เข้าไปก่อน
Unit ready.
อีก2ทีม ไป ฝั่งนี้ ไป
Building infiltrated. New technology acquired.
<laughs>
Unit ready.
มัน GG แบบนี้นี่เองเพื่อนเอ้ย
Cash stolen.
เงินมาไหลเงินไหลมาเทมา
Miner under attack.
เล่นมันเพื่อน
Unit ready.
อย่าให้มันได้เกิด สวยมีเรือดำน้ำว่ะ
Construction complete.
สวย
Unit promoted.
Unit Commodus โอเค
Unit ready.
ได้เวลาผมสร้าง Black Eagle แล้วนะครับ
Structure sold.
ไป
Building infiltrated. Cash stolen.
สวย รวยแล้ว
Unit repaired.
เดี๋ยวจะเอา Black Eagle ไปเล่นมัน สร้างมาเถอะคีรอบอะ
Construction complete. Repairing.
ครบแล้วไป แก็บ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 สวย
Unit repaired.
มาลงนี่เลยน้อง
Unit ready.
มา ลุกมานั่งตรงนี้ดีกว่า สะดวกสบายกว่า เก็บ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 มันเก็บมัน อย่าให้มันตั้งตัวได้
Building. Unit promoted. Unit promoted.
สวย
Building. Unit ready.
สวย
Construction complete.
ยังไงต่อครับ ยังไงต่อ
Cannot deploy here.
สร้างโรงไฟฟ้า
Complete. Building.
Black Eagle
Unit ready.
Black Eagle เริ่มจะพร้อมแล้วนะ
Our base Is under attack. Construction complete.
สร้างสร้างรัวๆสร้างอีก
Building.
มาเลย ขวางหน้ารถแร่ตัวเอง
Building. Unit ready.
มายังคีรอบอ่ะ ผมเห็นอยู่นะฝั่งนู้นอ่ะ
Unit ready.
มันกำลังมานี่ไง รับแขกหน่อยเด็กๆเออ
Construction Unit ready.
นั่นแหละสวย ลงไม่ได้ว่ะ ไม่เป็นไรลงตรงนี้
Promoted.
ไป กลับบ้าน
Unit ready.
ผมว่าเอาอยู่อ่ะตรงเนี้ยสบายสบายสวยมา มาเลย Commander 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 ไปเลยเพื่อนเอ้ย รับเงินรับทองมา แล้วรีบส่งมา โอเคเยี่ยม จบครับผม
Cash stolen.
เฮ้ยเดี๋ยวพังเดี๋ยวพังไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เฮ้ยฝั่งนี้มาเมื่อไหร่วะ
Cash stolen. Building infiltrated.
จอดตรงนี้
Cash stolen.
สะพานพัง วิศวะไม่เป็นไร สวย
Building.
เอาอยู่เอาอยู่ สวย จัดตรงนี้เลยดิ
Construction complete. Bridge repaired.
โอเค Bridge Repair Bridge Repair มา มาจอดจอดจอด
Repairing.
คีรอฟ reporting
Unit repaired.
ยิงมันซะน้อง เออ เออ
Construction complete.
อย่าได้มาใกล้นะจ๊ะ อะไรวะเนี่ย
Unit repaired. Repairing.
ตัวอะไรวะเนี่ย มี spy ด้วยเหรอ
Repairing.
มาจากไหนวะเนี่ย
Repairing.
มายังไง
Repaired.
ไปจัดการมัน
Repairing.
เรียบร้อย มา
Repairing.
เดี๋ยวผมเอา Black Eagle อีก Black Eagle มา
Repairing.
เดี๋ยวขอสี่ชุดดู
Repairing.
เดี๋ยวขอสี่ชุดนะครับ
Repairing.
ซ่อมซ่อมซ่อม
Unit ready. Construction complete.
สร้างเท่าที่จำเป็น
Building. Unit ready.
โอเคเอาไว้
Unable to comply. Building in
Unable to comply Building a problem
Unit ready.
จังสั้นบ่เอื้อย
Unit ready.
เอาเลยเก็บแร่ไกลๆเกะกะนะครับ
Construction complete. Unit ready.
Unit ready
Building.
เอามา Black Eagle
Unit ready.
กำลังพร้อม
Unit ready.
เล่นมันก่อนเลยไหม Black Eagle ง่ายดีใกล้
Unit ready.
ๆ เรียบร้อยเสียใจด้วย
Our base is under
จบเร็วมากครับ Black Eagle
Unit promoted.
<laughs>
Construction complete.
Black Eagle จบเร็วมาก มาแล้วคีล็อก ก็เอาสิจ้า มาเลย เก็บมันเด็กๆนั่นแหละ ฆ่ามัน ฆ่ามันให้หมดเลย มาอีกชุดดิ คิดว่ากลัวเหรอ พังไหมรถไม่พัง มาเลย มันคิดว่ามันเป็นใครโจเหรอ <laughs> มันโจมันโจ โจอ่ะน้อง มันรู้ซะมั่งไผเป็นไผ มันคือรถสอย ไป Black Eagle ตรงนี้ เล่นตรงนี้ ตรงนี้เล่นตรงนี้ จบครับผม แล้วไง Black Eagle 4ชุด เนียนๆยอมแพ้ไปซะ โอ้ ส่ง Black Eagle ไป ฝั่งนี้ ยิงฐานใหญ่ ฝั่งนี้ ยิงลงรถมัน ไปแล้ว Black Eagle ไปแล้ว แตก <laughs> โอ้เร็วมากจบเร็วมาก Black Eagle เหยี่ยวดำเป็นไง มันรู้ซะมั่ง รู้จักเหยี่ยวดำไหมยอมแพ้จ้า Black Eagle ไปอีก นี่เลย ไปแล้ว3ลำเอาอยู่ไหมน่ะ หรือว่าส่งไปตายเฉยๆวะ พังไหม โอ้เยี่ยม <laughs> เป็นผลคุ้มค่าคุ้มค่า ที่มาของคำว่าเอาชนะด้วยเงิน เอาสิจ้ะ มาเลย เรียบร้อยแพ้ไปแล้ว เอาดี มา รอ Black Eagle ฝูงนี้ ฐานใหญ่ โรงรถอยู่ไหนโรงรถไป โจมตีมัน อู้ไม่พังว่ะ เอาอีก เอาอีก <laughs> เจ๋งเพื่อนเลย แต่ก็เจ๊งกันไปเยอะเหมือนกันนะครับ แล้วไงอะ Black Eagle จบเร็วฮะจบเร็วเร็วมาก ไม่มีเรือ Black Hole
Unit ready.
เรือแบ็คโฮอยู่ไหนไม่รู้อะ ยังไงล่ะจ่อยไปดิโอ้ย เจอ Black Eagle เข้า ฐานนี้น้องไปส่งไปเลย เดี๋ยวมันก็แพ้ละไม่นาน ไปแล้วจ้า Black Eagle
Unit lost.
สวย เออ
Unit ready.
ปูปะปูปะจ่อยไปดิโหย
Unit ready. Training.
<laughs> รังแกครับรังแกแล้วไงคีรอฟมายิ้มเหรอ ยิ้มเหรอคีรอฟ ไปวิศวะเปิดทาง เดี๋ยวมันก็แพ้แล้วครับอ๋อมันยังมี ไอ
Unit ready.
ทัพเรืออยู่นี่หว่า เล่นมันซะ มันยังมีทัพเรืออยู่นะ กองทัพเรือเหรอ อุ้ยไม่พังโอ้ย เกินไปแล้วเกินไปแล้วไม่พังได้ไง ไป เกินไปแล้ว เจอ Black Eagle หน่อย โอ้ย <laughs> ลำละ1,200แรงมากครับ แพ้ไปน้อง แพ้ยัง หมดแล้วไม่ใช่เหรอ เรียบร้อยเจ๊ง ไปวิทวะเปิดทาง ทำมาหากินต่อ <laughs> มาน้อง เก็บ เฮ้ยเรายังมี มีสิ่งที่ต้องยึดอยู่นะครับเดี๋ยวนอกรอบนิดนึง ไป I will be league I have a two yes sir ฉันมีสอง ไปจอดตรงนี้พวกเรา ส่วนตรงนี้ ไปจอดตรงนี้ ไป มา กึบ ด็อกเตอร์แพนไรยู หนีแต่ละเต๋อ นี่เดเลฟ ไป หนีแต่ละเต๋อ กลับฐานน้อง ไงอ่ะ
Oil refinery captured. Acquiring additional resources.
ส่ง เดี๋ยวไปตั้งฐานใกล้ๆก่อนนะครับย้ายที่ก่อน มานี่เลย แจ็คแดนเคลียร์ เฮ้ยเราไม่ต้อง เราสร้างไฟฟ้าตรงนี้ได้นะ และเราสร้าง โรง โรงเครื่องบินเลยตรงนี้เลยนี่ ผมว่าน่าจะพอเพียงนะ เอานี่เลยแถบข้างบนนี่แหละมา ขี่ลงขี่ล้ออะไรไร้สาระ มายึดไป ยึดให้มันครบแค่นั้น
We can recruit paratroopers.
โอเคเยี่ยม
Reinforcements ready.
เรียง เราต้องสร้างไอ้
On hold.
ป้อมสอยด้วยนะ
Building.
เราต้องสร้างป้อมสอยด้วย
Unit ready.
เดี๋ยวไม่รอด
Construction complete.
เรียง
Unit ready. Building.
เอารถฐานใหญ่มา รถฐานใหญ่อยู่ไหนหมดวะ มานี่ดิ
Construction complete.
วิศวะ ซ่อมสะพานหน่อยน้อง
Studying blueprints.
มาแล้ว ไม่ขนามือครับบอกเลย ของดี
Cannot deploy here.
Cannot the post here
Building.
โอเคได้
Building.
ป้อมสอย เอาเดี๋ยวไฟฟ้าก่อน กระจายพื้นที่ก่อน
Construction complete.
โอเค
Building.
Construction complete
Building.
สวย
Repaired.
เดี๋ยวขออีกสักหน่อยหนึ่ง
Construction complete.
4โรง5โรงสร้างไป เยอะแยะ
Construction complete.
เอาล่วง โอ้โห ล่วง
Repairing.
ล่วงเฉยเลย ล่วงใส่โรงแร่เรานะ
Construction complete.
เอียงวะ
Building.
เอา5โรงดูสิ
Building.
คีรอฟ reporting วะ
Construction complete.
รำคาญเว้ย คีรอฟอะไรวะรำคาญ
Our base is
เฮ้ย โดนยิงเหรอ โดนยิงเหรอล่วงดิ
Building.
มันโดนยิงที่รัก
Building. Unit ready. Construction complete.
ทำไปเลยค่ะ มันไม่ใช่ปัญหาอะไรเลย แต่
Building.
กระจายกำลัง รู้สึกจะเท่าไหร่ละ1 2 3 4 5โอเค6แผงละ เพียงพอ เฮ้ย ไม่ใช่ เอา6แผงเลย แต่เนี่ย พร้อมแล้ว Black Eagle จงมา มาเท่านี้ก่อนเลย เล่นงานมัน ไป
Construction complete.
ไป แจ็คแดนเคลียร์
Building. Our base is
เรียบร้อยเจ๋ง จบเร็วมากครับ เดี๋ยวเติม
Construction complete.
เติมก่อน
Building.
เติมเครื่องบิน
Unit ready.
พร้อมยัง
Construction complete.
พร้อมยัง ไป คีรอฟ reporting ไป ไป มานี่เลย เล่นมันซะน้อง โอ้ไม่พังอะนะ ไปแล้วเว้ย
Unit lost.
ของแรง โอ้โหล่วง ล่วงเยอะ เดี๋ยวมันเจ๊งแล้วตรงนี้ เรียบร้อย <laughs> หน่วยเคลื่อนที่เร็วนะครับ ยอดเยี่ยมมาก
Building.
เอาไงพังแล้วนี่ เหลือลงรถสินะ เฮ้ย มีอีกเหรอ
Construction complete.
อ๋อ โอเค ได้ เอาไป ลงรถจ้ะ แล้วก็ลงคน ไปยิงมันซะ ให้มันยอมแพ้ โอ้ ไม่พังอีกแล้วนะ เออ โอ้ ส่งไปตายตรงนั้น ไม่เป็นไร ส่งมันไปตาย หน่วยกล้าตายจริงๆ เอาอีกนิดนึง จบไวๆครับ เดี๋ยวรอมันจัดการตัวเองก่อน โอเค สร้างเครื่องบิน โห 6 ลำ โอเค ตืด สร้างอีก ไม่รู้สร้างทำไมเยอะแยะ เดี๋ยวมันก็แพ้แล้วนะ มันหมดแล้วเนี่ย มันหมดมุกแล้ว ฐานใหญ่ โรงรถ แล้วก็โรงคน โรงคนอยู่ไหน ไม่เจอ สวย unit lost ไปเลย ตั้มโอ้ ไม่พังว่ะ ขอนิดนึง เออ โอ้ย ไม่พัง สุด ไม่พัง ไม่พัง มันเทพเกินไปแล้วครับ เอาไปเท่านี้พอ
Building infiltrated. New technology acquired.
ฮะ เราไปเข้าอะไรอีก ไป Black Eagle จัดการให้หมด ไป ฝั่งนี้ลงรถมัน อยู่ลึกเลยนะ ลงรถอยู่ไหน นี่ไง โอเค เยี่ยม เจ๊งไหม เจ๊งหมดแล้ว
Unit ready. Unit lost.
โอ้โห ไม่พอครับ ไม่พอยา
Unit ready. Player defeated.
เรียบร้อย เจ๊งไป มา คีรอฟปล่อยเหลือเกิน ปล่อยเหลือเกินนะ คีรอฟ มานี่ ลงคนอยู่ไหน ไม่เห็น เออ เอาสิ
Unit lost. Building. Unit lost.
ใช้ Black Eagle จบเร็วมากครับ
Unit ready.
Unit ready.
มันใกล้จะสูญสิ้นละ
Unit ready.
ไปแค่นี้พอเพียงเนี่ย เจ๋งแล้วเนี่ย <laughs> เดี๋ยวดูก่อนดูผลงาน
Unit lost.
ไม่พังว่ะ งั้นซ้ำ ไป
Unit ready.
ให้เห็นก่อนว่ามันพังนะถึงจะวางใจ
Unit lost.
เอ อ
Building.
สวย กลับมาที่บ้านดูผลงาน <laughs> เย้ เฮ้ยมันยังไม่ยอมแพ้อีกเหรอสีน้ำเงิน ทำไมอ่ะ อ๋อลงคนนี่ว่ะ โอเค ไป เดี๋ยวเอาไปแค่นี้พอเสียดายเงิน เฮ้ยไม่พอไม่พอ ประมาณนี้ กว่าจะฝ่าเข้าไปได้ มาเตรียมสร้าง
Unit lost.
เรียบร้อย3 ลำ 4 ลำ 5 ลำ
Unit ready.
โอ้เสียเยอะเสียเยอะ
Unit ready.
ไม่เป็นไร จบแล้ว
Unit ready.
<laughs> Black Eagle จบงานครับ ว่าไง เรียบร้อย <laughs> ใช้เวลาแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้น นี่ไงครึ่งชั่วโมงเลย ใช่ไหมเออ โอเคไว้เจอกันสวัสดี